สิพามาลุ้นปลาขอนให้นี่เด้อพี่น้องว่าสิมีบ่ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ลุ้นเบิ่งมายางเบิ่ง อุ้ย แต่ว่า พุ่น นี่กระปูก็มี นี่จะเสียง บัวเบี้ยบัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่ทางนี้ ไป อุ้ย ไป อยู่ไส เกิดป้ากันหลายอยู่เด้อ เพราะว่า ถ้าเอาก็สิเป็นมือแรงนะคิดว่าพี่น้อง ดูนี่ ปลาคอปลาคอ ปลาคอพี่น้อง เห็นปะ นี่ปลาคอปลาคอ ปลาขาวๆนั่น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  นั่นสิหลายอยู่ คิดว่า ไปยังอุ้ยอุ้ยอุ้ย มองนี้มองนี้ อุ้ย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  หลายอยู่หลายอยู่ อุ้ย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 มองมองนี้ปะ อืม อุ้ยนี่นี่นี่เอ้ยปลาคอหลายคนพี่น้อง อุ้ยโอ้กำลังโดนเต็มเลยพี่น้องว้ายแม่เหม็นมาเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะพี่น้องกำลังเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยนี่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  โอ้ยปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอปลาคอกำลังเต็มเลยพี่น้องเลย นี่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 ขึ้นทางขึ้นทางเลย เพราะว่าเพราะว่าหมุนแรงเลยจะสิมาเอา สิข้ามสาดน้ำ สิจังน้อยนี่ละ ปลาคอปลาคอปลาคอ นี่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 เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ลองเบิ่งนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งมองนี่นี่ ปลาซิวหัวปลาหยังเนาะนี่เนาะ ปลาซิวหัวปลาหยังเนาะนี่เนาะ ตายแท้ ตกลงกับเป็นมามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาขอน แต่ว่าหมูนี่ดีหลายพี่น้องปลาคอ กำลังบืนเต็มเลยเป็นเรียนลายๆอยู่นี่ กำลังเรียนหลบไปหลบมาเต็มอยู่นี่ นี่ แต่ซ้อนจะมองนี่ละนี่ นี่เอ้ยเรียนเรียนเรียนเต็มอยู่ ตอนนี้เขาก็ไม่ย่างจับปลาแล้วพี่น้องจับปลาอยู่ในไฮ่ในนา น้ำมันบกก็เลยมาจับออกเนาะมันก็มีหลายอยู่ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เออพี่น้องเด้อ จับออกแล้วเพราะว่าน้ำมันบกพี่น้องน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งปลามันก็เลยบื้นขึ้นเนาะ ก็เลยต้องมาจับ น้ำมันแห้งพี่น้อง ก็พาย่างเบิ่งนี่พี่น้องมันก็สิบื้นไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ บื้นไปเรื่อยๆนี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่มันก็สิบื้นขึ้นมาจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ มันก็สิบื้นขึ้นมาสิเฮาก็สิจับเนาะเพราะว่าเอาไว้มันก็บ่มีน้ำเด้พี่น้องนี่ เอาไว้มันก็บ่มีน้ำ มันก็จับมันออกนี่ นี่มันก็บื้นขึ้นมาจังซี่ล่ะ นี่ เอาไว้มันบ่มีน้ำน้ำมันแห้งพี่น้องน้ำมันแห้ง บ่มีน้ำก็เลย ต้องมาย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งปลานี่ ย่างเบิ่งปลาล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นการนั่นๆๆไปล่ะ มันก็บื้นขึ้นมาจังซี่ล่ะน้ำมันแห้งเฮาก็ต้องจับมันออก ตัวใดพอปล่อยเฮาก็ปล่อยตัวใดที่พอเป็นอาหารได้ นั่นละคาบละหยังเฮาก็ประทังชีวิตไป อือ ว่ามันบ่มีน้ำน้ำมันแห้งพี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งอีกก่อน น้ำมันแห้งมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ น้ำมันแห้งเนาะ มันก็สิบื้น ปลาก็สิบื้นก็เลยต้องมาย่าง ย่างปืดเบิ่ง นี่มันก็สิ เป็นทางขึ้นมาเลยล่ะพี่น้อง ทางป่า พาพี่น้องมาเปิดหาปลาก่อน น้ำมันก็มีหน่อยๆเอาเจาะไอ้แจะแบบมันสิละ มีหม่องบ่ น้ำมันยังแค่นี้ล่ะพี่น้องมันก็เลยบื้นขึ้น มันก็เลยบื้นขึ้นโคก มันบื้นขึ้นโคกก็เลยต้องไม่ยางหาจับเอาอยู่นี่ ในหน้าแบบมันสิละบางโตมันก็สิลงในหูจั่งซี้เด้พี่น้อง บางโตมันก็มีหูมันก็ลงในหูจั่งซี้ล่ะ มันก็แล้วแต่ ปลาเนาะ ตามประสาเพิ่นก็บื้นหาน้ำหาในไปซะละ ฝนก็บ่ตกมันก็แล้งน้ำก็บ่มีล่ะพี่น้อง บางหม่องเพิ่นก็สิอยู่ในขี้ต้มๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ในขี้ต้มๆเขาก็จับออกละนะ ว่านี่กลางเว้นมื้อนี้น้ำก็สิแห้งหมดเลยเด้นี่บ่มีน้ำจะกรอบเลยเด้ แดดๆ ปลาที่จับไว้ก็พอได้อยู่พี่น้อง